เล่นบอลกับพ่อ เล่นบอลกับพ่อลูกสาวเนาะ เล่นบอลกับพ่อโอ้ยกุชชี่มันสู้ได้อ๋อ ใครแข็งแรงกว่ากัน ใครแข็งแรงกว่ากันระหว่างพ่อกับลูก มีน้องเน่าด้วย เอาเลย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  เอาเลยลูกเอาเลย สู้สู้ลูกสู้สู้ลูก ระหว่างหมากับหมีแพนด้า สู้สู้
Raz, dva, raz, dva.
พ่อนวดลูกสาวเอ้ยนวดดีๆนวดดีๆ ลูกสาวเมื่อยมากเลย นวดลูกอ๋อ นวดลูกสาวอ๋อ โอ้นวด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 ดีๆโอ้เมื่อยมากๆเลยโอ้ ฟินอ๋อพ่อนวดฟินอ๋อ นวดขานวดขาแล้วนวดขาลูกเมื่อยมากเลย สำแพมข้างบ้านแล้วนวดเมื่อยโอ้โหโอ้โห เล่นลูกเน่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  เล่นพ่อเหรอลูก หืม